สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาไลฟ์กลางวันนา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 นวันนี้มาไลฟ์กลางวันนะคะ อยากจะให้ดูของประจำบ้านที่ทุกบ้านควรจะมีและบ้านนกก็มี ก็คือ พอดีไม่ใช่อะไรหรอกที่ไลฟ์เนี่ย มาจะเติมน้ำยาล้างจานแล้วก็เลยคิดว่าเออมันเป็นอะไรที่นกไม่ค่อยได้บอกใคร แต่ว่าพอดีเมื่อเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วมั้งนะ ก็ไลฟ์เรื่อง น้ำยาล้างจานตลกไหมไลฟ์น้ำยาล้างจาน แล้วก็มีเพื่อนสั่งมานะคะ <laughs> เพื่อนสั่งมาไม่รู้แต่บังคับเพื่อนซื้อไป <laughs> นะคะ แต่มันดีจริงๆนะนกใช้แบบเยอะมากเนี่ย อันนี้พอดีจะเติมน้ำยาล้างจานตัวนี้ นี่ LeverHome ตัวนี้นะคะ ปึ๊บเห็นไหมไฟมันได้ไหมไฟมันได้ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับไฟนิดนึง <laughs> ปรับไฟปรับไฟแป๊บนึง โอเค นี่คือ LeverHome นะคะ จริงๆ LeverHome อ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่จะบอกว่านกไม่เคยขาดเลยนะ สินค้านี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรเนี่ย เออ ให้ดูก่อน LeverHome ล้างจาน และจริงๆซีรีส์มันเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สี่สี่ขวด ก็คือมีอันนี้ แล้วก็มี น้ำยาปรับผ้านุ่ม เห็นไหมคะ โฟกัสได้ปะ ฮึบ เออ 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 อย่างนี้ชัดกว่า นี่ปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำยาซักผ้า ซึ่งนกไปทุกอย่างจริงๆ นี่คือนกหยิบออกมาจากเชลฟ์บ้านเลยนะ แล้วก็มี อ่าตั้งไว้ตรงนี้แหละจะได้เห็น เห็นไหม ตั้งตรงนี้ ตึ๊ดตึ๊ด นี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่นกชอบมากๆ แล้วใช้หมดเยอะมาก เพราะว่ามันสามารถที่จะ เช็ดบ้านได้ เช็ดตู้เย็นได้ ตอนที่ย้ายบ้านมาอยู่ที่เนี่ย นกไม่ได้ซื้อตู้เย็นใหม่เลยนะ แต่ว่าจริงๆตู้เย็นก็เก่าก็มีความแบบแอบอยากซื้อตู้เย็น แต่ตู้เย็นอ่ะมันเป็นอะไรที่ทนมาก แล้วมันยังดี ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเอาตู้เย็นเนี่ยเช็ดไอเนี่ย multi surface เนี่ยนะคะ แล้วก็ปรากฏเช็ดเสร็จ เฮ้ยเหมือนตู้เย็นใหม่ ก็เลยไม่ซื้อตู้เย็นใหม่ ก็เลยขนตู้เย็นเก่ามา เพราะทั้งที่จริงๆช่องตู้เย็นน่ะเขาต่อไว้ให้สูงมาก เพราะว่าเขาเหมือนกะว่าเราจะเอาตู้เย็นใหญ่ๆมาลงอะไรแบบเนี้ยนะคะ อ่ะ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะกี่ โอ้สวยแต่เช้า เดี๋ยวนี้ก็ต้องแต่งหน้าอยู่บ้านนะคะ จริงๆ ทีนี้อันนี้ก็คือเช็ดพวกความความสะอาด อย่างครัวอย่างเงี้ยนะคะ อย่างไอตัวเนี่ย เวลาเราทำกับข้าวอ่ะ มันจะมีแบบคราบติดๆอยู่ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ ใช้แบบถ้าเกิดเรามี เรามีเนี่ย เราใช้แบบไม่ต้องผสมน้ำเลยก็ได้ ถ้าเกิดคราบมันติดมากๆ เวลานกล้างรถพอชอะนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ล้างเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาไปตามร้านล้างรถอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยได้เอาออกให้เราไง ไอ้พวกคราบแบบที่มันเช็ดยากๆอ่ะ โดยเฉพาะบางร้าน บางร้านก็ดี บางร้านก็เอาออก เอาออกคือพยายามเอาออก บางร้านก็ไม่เอาออกเลย แล้วก็บอกว่า อันนี้มันเอาไม่ออก ซึ่งอยากจะบอกมันว่านะ กูกลับบ้านมากูเอาออก <laughs> ก็คืออันนี้แหละ multi surface แล้วก็ความประทับใจของ multi surface เลยก็คือว่า นกเนี่ย คือเวลาเรา อันนี้ก็คือว่าพอใช้เสร็จอะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นอะไรที่ เวลาผู้หญิงอะแต่งตัวใช่ปะแล้วมันจะมีที่เขาทาแป้งที่หลังอะอย่างเงี้ยนกอะ มีอยู่ครั้งหนึ่งทาแป้งที่หลังเสร็จแล้วลืม เบาะพอสเนี่ยมันเป็นเบาะหนังสีดำๆก็นั่งลงไปเลยนั่งป๊าบลงไปโอ้ฮัลโหลดีเฮ้ยเราไป กดไลค์แล้วนะ โพสต์ของเรานะเมื่อตอนที่โอซื้อซื้อไอตัวรถใหม่ๆนะตัวเนี้ยคือแต่งแต่ง เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารถพอสเนี่ยเป็นแป้งติดทั้งแถบเลย แล้วที่ไหนก็แล้วแต่เขาก็จะบอกว่า คราบเครื่องสำอางนี่เอาไม่ออกนะครับ <laughs> เราก็แบบมึงเอาไม่ออกแล้วกูจะมาล้างกับมึงทำไมล่ะ นกก็เลยเอาทำไงดีวะ ก็เลยลองเอาอันเนี้ยไปเช็ด ท่านคะมันออกฉะนั้นรถใครที่แบบมีคราบแบบคือที่บ้านมีภรรยามีลูกเลยที่แต่งหน้าแล้วคราบแป้งติดตามมืออะแล้วมันติดรถอะเอาอันนี้ไปเช็ดออกจริงๆฮัลโหล โทษทีเขาเข้าออกออกมีคนมาทักนะคะเสร็จปั๊บอันนี้โอเค LeverHome อันนี้คือตัวที่ใช้หมดบ่อยมากแต่จริงๆอ่ะมันจะมีเป็นอย่างนี้ด้วยนะ คือทุกตัวมันจะมีซอง ก็คือใครมีขวดอยู่ที่บ้านแล้วหรืออยากประหยัดก็คือแนะนำให้ซื้อแบบซองนี่ลดโลกร้อนนะคะ มีทุกตัวแหละนะคะแต่ตัวที่ใช้หมดบ่อยมากที่สุดเลยเพราะว่าบ้านนกเนี่ยก็คือพี่แม่บ้านก็จะมาซักผ้าให้ก็คือ ลีเวอร์โฮมตัวนี้ซึ่งข้างหลังเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าซักผ้าได้ หนึ่งพัน ชิ้นเห็นไหม เห็นปะ นี่ มันต้องเบอร์ไหนนะ มันถึงจะเห็น เนี่ยเห็นปะ หนึ่งพัน ชิ้นนะแล้วกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่น floral หอมมากเลยค่ะฟองก็ไม่เยอะนะคะ อุ้ยพี่อภิวัตมาดูเหรอคะสวัสดีค่ะพี่อภิวัตหรือพี่วัตเผลอไถ่ติดมาอันนี้หอมมากแล้วคือเวลาที่ LeverHome อ่ะมันเปิดออกมาฝามันจะเป็นแบบนี้ ฟิงแปลว่า ก็คือเราใช้ฝาตรงนี้ตวง อย่างเครื่องซักผ้าใหญ่ๆอ่ะแปดกิโลบ้านนกกี่กิโล รู้ป่ะ บ้านนกน่าบ้านนกน่าจะแปดกิโลแปดกิโลก็ใช้ประมาณฝาครึ่งคือจริงๆใช้ฝาเดียวอ่ะแต่ว่าถ้าอยากให้หอมเนี่ยเปิดมาหอมเลยอ่ะหอมมากเลย แต่ถ้าอยากให้หอมนกจะใช้ฝาครึ่งนะคะเพราะว่าฟองมันไม่ได้แบบฟอดแบบเยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้เครื่องล้างมันก็จะสะอาดอยู่แล้วนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมันมาคู่กับเอน้ำยาปรับผ้านุ่มวันนี้ที่กลิ่นมันอะคล้ายๆกัน นะคะ ซึ่งพอใช้เสร็จเนี่ยเคยซักผ้าบ่อยๆเราสีซีดไหมอันนี้ก็คือจะไม่ซีดนะคะแล้วก็สามารถที่เวลาตากผ้าสมมติว่าชอบแดดจัดๆอะไรเงี้ยสีมันก็จะไม่ซีดเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเป็นสูตรเข้มข้น มากกว่าสี่เท่า กลิ่นหอมติดยาวนานสิบห้าวันอันนี้แนะนำใครชอบผ้าหอมๆคือใส่เลยสองฝาแล้วนกชอบตรงไหนรู้ปะ อ๋อเสียงเบาเหรอคะพี่ต๊อบ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าเหมือนมันไอตรงไมค์มันติดอยู่อะพี่ อ่ะฟังไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เนี่ยอันนี้นะ ข้อดีคือมันเหลวมาก แล้วแปลว่าอะไร เคยไหมเวลาซักผ้าแล้วว่าไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยตัวดีเลย มันชอบติดอยู่ในเครื่องซักผ้า บอกเลยว่าอันนี้ไม่มีปัญหา แต่วันนี้จริงๆแล้วคือ เอ๊ะ พูดไปทำไมตั้งเยอะ จริงๆจะมารีวิวน้ำยาล้างจาน คือจะเติมนะคะ น้ำยาล้างจานเนี่ยใช้มันต้องทุกตัวเนี่ยมันเข้มข้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใช้น้ำยาล้างจานข้นๆไปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้ ให้ดู เห็นไหมคะ มันจะเข้มข้นมาก อันนี้คือยังไม่ใช้ไม่ได้ต้องเอาไปผสมก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ ทีนี้ก็ไม่ต้องมานั่งผสมทีละฝานะคะ น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานเราก็ควรจะมีขวดอะไรก็ได้ จริงๆขวดอะไรก็ได้ แล้วก็ผสมแล้วแต่งานในบ้านของเรา ถ้าเกิดว่าประเภทว่าล้างแบบ เอ่อผักนะคะ ล้างผักเนี่ย ล้างอะไรที่ไม่หนักมาก ล้างผัก ล้างขวดนมเด็กเนี่ย ก็ให้เจือจางแบบเจือจางประมาณนี้เลยก็ได้ เนี่ยใช้แค่นี้ก็คือใช้ได้แล้ว เนี่ยค่ะ นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบทำกับข้าวตลอด หนักตลอด เหนียวตลอด มันตลอดนะ ตัวนี้ใช้แบบนี้ได้เลย คือถ้าแบบล้างกระทะล้างอะไรเนี่ย ให้ใช้สัดส่วนครึ่งครึ่ง อันนี้ครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่ง โดยส่วนตัวนกเนี่ยนะคะ <laughs> พี่ต๊อกขายไมค์หนูเหรอ <laughs> สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ เอาก้อยสวัสดีค่ะ พี่สายรุ้งนี่คือพี่ปุ๊ป่ะ เอ๊ะ ใช่ดิ ใช่ไหม จ๋าสวัสดีค่ะ เวลาใช้เติมเนี่ย นกจะมีอันเนี้ยคล้ายๆเหมือนที่ไอ้นี่สบู่ แต่ว่าจะติดเอาไว้ตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เหมือนเอาไว้ล้างจาน เพราะฉะนั้นนี่มันจะหมดแล้วก็เลยมาเติม นกก็จะใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นกชอบแบบห้าสิบห้าสิบ เพราะว่ามันไม่ต้องกดเยอะนะคะ ก็คือกดนิดเดียวเนี่ย โอ้โห คืออันเนี้ยดีมากตรงไหนรู้ป่ะ เคยแบบ คือนกก็ชอบทำอาหารที่แบบ คือชอบกินปลาร้า ชอบกินชีส คือของที่มันเหม็นๆน่ะ ทีเนี้ย ก็เคยแบบใส่แบ่งไว้ให้เพื่อน แล้วปรากฏว่าเพื่อนกินแล้วอะล้างมาให้ เพื่อนทำหน้าเศร้ามากบอกว่า เฮ้ยขอโทษ คือล้างยังไงกลิ่นชีสก็ไม่ออก ล้างยังไงกลิ่นปลาร้าก็ไม่ออกอะไรเงี้ย เคยไหมเคยล้างพวกแบบพลาสติกอะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วแบบยังไงก็ไม่ออกอะเคยปะ หรือแบบบางทีไม่ใช่พลาสติกนะ แก้วแบบเนี้ย โทษที เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ออก กลิ่นอะหมายถึงกลิ่นไม่ออก คือมันสะอาดแต่มันไม่ออก นกก็เอ้ยทำไมนกไม่เคยมีปัญหานี้เลยวะ คือเราอะใช้อันเนี้ยมาตลอดเป็นสิบปี แล้วเราก็ไม่รู้ ปรากฏว่านกก็นั่งนึก อ๋อ เรารู้แล้ว มันต้องเป็นเพราะไอ้น้ำยาล้างจานของที่เขาใช้อ่ะ คือมันไม่ได้แบบเข้มข้น แล้วมันไม่ได้มีอนูพวกโมเลกุลที่มันเข้าไปขจัดกลิ่นได้ ก็เลยใส่เอาเนี้ย ใส่ซองเล็กๆไปให้เขาล้างด้วยรอบหน้าที่แบบเอาขนมไปฝากเขาอะ ปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่าเฮ้ยมันหายจริงๆด้วย คืออะไรรู้ว่าอ๋อที่บ้านฉันเนี่ยที่จานมันไม่มีกลิ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจานพลาสติกจานอะไร พอน้ำยาล้างจานนะอันนี้ยังไม่ใช้ไม่ได้นะคะ ต้องผสมน้ำก่อนอ่ะเราก็จะผสมน้ำลงไป เนี่ยค่ะ ก็ผสมประมาณนี้ค่ะ จริงๆอันนี้ข้นไปหน่อยนะ <laughs> นี่คือเมื่อกี้ที่เห็นใส่น้ำเห็นไหมคะ มันยังข้นมากอยู่เลยอะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะท่านอาจจะใส่น้ำถ้าเกิดแบบประมาณนี้ใส่น้ำยาล้างจานอะประมาณแค่ หนึ่งในสามก็ได้หนึ่งในสามของของที่ท่านตวงอะเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วไม่ต้องเขย่านะคะ เดี๋ยวฟองฟอดนะคะ เนี่ยเราก็จะอย่างนี้แล้วก็ใส่คืนไปฟึบ ชื้อ ใส่ยากนิดนึง นะคะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาล้างจานก็เป็นอะไรที่ love love มาก ก็แค่นี้แหละค่ะ มาขี้โมนิดหน่อยเนาะ น้ำยาล้างจานเนี่ยทำมาจากสกัดมาจากน้ำมันข้าวโพดนะคะ เพราะฉะนั้นของเราจริงๆเนี่ย คอนโนจะชอบบอกทุกคนว่า ลีเวอร์โฮม เราเนี่ย ถ้าอยากฆ่าตัวตายอย่าไปกินนะคะ เพราะว่ามันไม่ตายนะคะ มันแค่แบบระคายระคายท้องเฉยๆ เพราะว่ามันทุกตัวเนี่ยมันสกัดมาจากธรรมชาติหมดเลย แล้วมันก็มาเลยไม่ตายนะคะ ที่สำคัญก็คือมันเป็นอันนี้ค่ะที่นกชอบมากเลย biodegradable เห็นไหมคะ biodegradable แปลว่าเวลาล้างแล้วอะเอาไปล้างน้ำอะนะคะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ หมายถึงว่า สมมติมดแมงกินเข้าไปคือถ้ามดนี่โดนน้ำน้ำท่วมตายอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้ามดแมงเขากินเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เป็นอะไรนะคะ กับอีกอันนึงก็คืออันนี้มันจะช่วยทำให้ไม่คนที่แบบล้างมือล้างจานซักผ้าแล้วมีปัญหาอะไรพวกนี้มันก็จะไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะแล้ว biodegradable หมายความว่ามันไม่ใช่สารเคมี เพราะฉะนั้นพอมันออกไปตามท่อระบายน้ำต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นตัวที่ทำลายสิ่งแวดล้อม คือน้ำมันก็จะไม่เสียนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ มีหนำซ้ำนอกจากน้ำไม่เสียยังเป็นไปช่วยทำความสะอาดได้ด้วยตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำมากๆเลย ก็มีทั้งหมดสี่ตัวนะ Multi Surface เช็ดได้ทุกอย่าง เบาะหนังเบาะผ้าใช้ได้หมดนะคะ อันนี้คือการันตีนะ เพราะว่า Porsche ที่นกขับนกก็ใช้อันนี้แล้วนะคะ เช็ด นกเช็ดเบาะข้างในด้วยเช็ดเบาะข้างนอกด้วยนะคะ เช็ดตู้เย็นถูพื้นล้างห้องน้ำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ ซักผ้านะคะอ๋อสวัสดีน้องสั้นน้องอูมนะคะ ใครอีกจ๊ะเอ คุณมานะ คุณอัชราลักษณ์นะคะ นี่อันนี้ซักผ้าเนาะได้พันชิ้น ไม่ใครที่มีปัญหากับน้ำยาซักผ้ามากๆแนะนำให้ลองนะคะ น้ำยาล้างจานดีมาก เมื่อกี้อยากลืมให้เพื่อนคุณอะไรนะ คุณโอมาแชร์ซะหน่อยหนึ่งโอยังอยู่ไหมอะ โอซื้อไปโอทำเบเกอรี่ แล้วก็ ทำเบเกอรี่คุณหมอเป็นคุณหมอฟันที่ทำเบเกอรี่อร่อยมากนะคะ ถ้าใครอยู่สุรินทร์ก็ติดต่อซื้อคุณหมอได้ คุณหมอก็ไว้วางใจน้ำยา น้ำยาล้างล้างจานอันนี้ เพราะว่าเบเกอรี่มันก็จะล้างค่อนข้างยากเนาะแล้วมันอาจจะมีกลิ่นติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดูรีวิวแล้วคุณหมอก็รับไปหนึ่งเซตนะคะแล้วก็อย่าลืมน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เป็นแม่บ้านนิดนึงก็เลยมาไลฟ์ในครัวนะคะโอเคก็ใครยังไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ LeverHome เป็นอีกหนึ่งอย่างที่นกอยากฝากไว้นะคะคู่บ้านแต่ถ้าใครมีขวดอยู่แล้วไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์ก็แนะนำให้เป็น sachet แบบนี้คือเป็นขวดเติมแบบนี้เอามีทั้งสี่สูตรละค่ะนะคะใช้เป็นขวดเติมได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย